สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ Gingpai Horo นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังทุกกำลังใจที่กรุณากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ติดตาม อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะวันนี้อาจารย์จะให้เกียรติกับชาวราศีพิจิกในการอ่านดวง ความรักนะคะเป็นดวงรายปักษ์ค่ะประจำเดือนมีนาคมนะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสอง นะคะดวงอาจารย์ได้ตั้งจิตอธิษฐานถึงชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยนะคะเป็นดวงภาพรวม นะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้างอ่านะคะเพราะว่าเป็นดวงภาพรวมเนาะไม่ใช่ดวงส่วนตัวแต่อาจารย์ ก็พอมองว่าถึงแม้จะเป็นดวงภาพรวมแต่สามารถเอาไปเป็นไกด์ไลน์หรือสามารถมาฟังดวงกับอาจารย์แล้วมีความรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนกันนะมีแบบ มันจะต้องมีอะไรที่ถึงกันแน่นอนแหละคุณถึงเข้ามาดูดวงอาจารย์เนาะพลังบุญเก่าอาจารย์กับ ทุกท่านที่เข้ามาจะต้องมีบุญสัมพันธ์ต่อกันแน่นอนนะคะถึงได้เข้ามาดูดวงอาจารย์ อาจารย์ก็อยากรักษามิตรภาพและก็อยากเป็นเพื่อนที่จะช่วยคลายความทุกข์ความโศกของทุกท่านที่เข้ามานะคะค่ะโอเคนะคะอาจารย์ขอเริ่มอ่านดวง ชาวราศีพิจิกในเรื่องของความรักเลยนะคะ อ่านะคะขอดูไพ่ ใบที่หนึ่งก่อนนะคะไพ่ Star นะคะ ไพ่ Star เนี่ย คุณจะเห็นหน้าไพ่วันนี้เป็นไพ่ center นะมันสื่อสื่อถึงความเหงาความโดดเดี่ยวความอ้างว้าง นะคะใจของชาวราศีพิจิกณตอนนี้ มันหมดกำลังใจก็ได้มัน มันอยู่ในโหมดของการอยากปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำนะคะอาจารย์มองเห็นไพ่ตำแหน่งสรุปเป็นไพ่พระฤาษีไพ่ The Hermit ไพ่นักบวช และก็มีไพ่ปฏิบัติธรรมขั้นสูงก็คือจริง Hanged Man กับ The Hermit เป็นไพ่เชิงปฏิบัติธรรมนะคะเชิงหลุดพ้นเชิงที่ปล่อยวางมากขึ้น จากความเจ็บปวดที่คุณโดนเทใช่ไหมคะจะซาแล้วก็สิบดาบดาบมัน เสียบ ที่บนหลังผู้ชายคนนี้พุนไปทั้งร่างอะนะมันสื่อถึงความเจ็บปวดที่ คุณรับช่วงที่ผ่านมาอาจารย์ว่ามันมันหนักเกินเยียวยาเลยนะแต่แล้วตอนนี้อาจารย์มองคุณเข้มแข็งมากขึ้น นะคะคุณเริ่มจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะหนึ่งเหรียญกับหนึ่งไม้เท้านะคะ คุณเริ่มที่จะมองวิธีการแก้ไขให้ตัวเองอ่ะ มีความสุขมากขึ้นอยู่กับครอบครอบครัวตัวเองได้ครอบครัวก็หมายถึงไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือลูกๆก็ได้ นะคะอาจารย์มองคุณใช้แง่การเยียวยาด้วยการ ปฏิบัติธรรมถือศีลนั่งสมาธิ บางคนก็ไป บวชถือศีลแปดอยู่ก็ได้นะคะอาจารย์มองประมาณนี้ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหา ได้ถูกทางเหมือนกันนะคะจากหน้าไพ่ขึ้น เพราะว่าคุณรู้แล้วว่า คนรักของคุณเนี่ยสามเหรียญก็คือมือที่สามเนาะมันก็เป็นเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าเจ็ดดาบการปิดบังซ่อนเร้นที่คุณก็ รู้ความจริงละสตาร์คือความความจริงมันถูกเปิดเผยแล้วอะแล้วเขาก็ยอมรับความจริงแล้วด้วย นะคะแล้วเขาก็มองว่าเหมือนกับ ไม่ถึงขั้นว่าบอกเลิกที่ชัดเจนแต่ขอ ขอห่างสักพักอะไรประมาณนี้นะคะและมันก็แปลได้ว่าถ้า คุณเป็นคนที่หนึ่งที่เข้ามาก่อนน่ะก็จะเป็นไพ่สิบถ้วยสำหรับตัวคุณ อาจารย์มองคุณก็ จะหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะเหมือนคนรักคุณก็หนึ่งไม้เท้ากับหนึ่งเหรียญกับสามเหรียญเนี่ยสามใบเนี่ยสื่อถึงเขามีคนอื่นที่ชัดเจนณตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับไปหลงไป เอ่อเขาเรียกว่า ลุ่มหลงมัวเมาอยู่นั่นแหละค่ะจนกระทั่งเหมือนปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวอ้างว้างอยู่ คุณก็มารักษาแผลใจตัวเองตอนเนี้ยมองดูว่ากำลังดีนะกำลังดีวันดีคืนอ่ากำลังที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นกำลังที่จะคิดว่ายังไงก็ได้จะกลับมาไม่กลับมา ฉันก็เริ่มคิดว่าฉันอยู่ด้วยตัวของฉันเองได้เก้าเหรียญเนี่ยเป็น ผู้หญิงที่มองว่าเริ่มเข้าใจสัจธรรมอาจารย์แปลประมาณนี้นะอาจารย์มองว่าคุณน่าจะ เป็นประมาณนี้อยู่นะคะคือน่าจะคบหากันมาสักพักแล้ว คบหากันมานานแล้วหรือบางคนก็ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะคะมันก็เกิดปัญหาอย่างนี้อยู่ นะคะทีนี้เรามาดู คนรักของคุณน่ะ ของชาวพิจิกทุกท่านเลยที่เข้ามานะดูคนรักของคุณเขา เขาคิดยังไงกับคุณน่ะนะคะ คนรักของชาวพิจิกอ่ะ คิดยังไงอยู่ตอนนี้คิดยังไงกับคุณอยู่ตอนนี้นะคะ หน้าไพ่นะคะเป็นเก้าไม้เท้า เป็นไพ่หนึ่งดาบ เป็นไพ่ห้าเหรียญ เป็นไพ่อัศวินดาบ อาจารย์มองเขาก็ค่อนข้างจะกังวลนะไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ อ่าเขาลักเข้าลักษณะที่แบบยืนนิ่งอยู่กับที่ ลักษณะ แวว แววตาลักษณะใบหน้าที่รู้สึกว่ากังวล แล้วก็ยังกอดยึดไม้เท้าไว้จริงๆแล้ว ลึกๆเขายังรักและผูกพันและห่วงใย นะคะแต่เขาได้ตัดสินใจที่ผิดไปอ่ะหนึ่งดาบนะ การที่เขาตัดสินใจเลือกคนใหม่ การที่เขามองว่า คนใหม่ทำให้เขามีความสุขนะคะ อ่าห้าเหรียญนะคะแต่ความสุข ตอนนี้อาจารย์มองมันอาจจะสุขไม่จริงก็ได้นะคะ เพราะมีไพ่ขยายเป็นห้าเหรียญกับอัศวินดาบ สิ่งที่เขาเลือกไปแล้วก็กำลังจะทำให้เขาทุกข์อยู่นะตอนนี้ มันเป็นห้าเหรียญกับอัศวินดาบเพราะฉะนั้น คนที่เขาเลือกอยู่อาจจะไม่ได้คบเขาคนเดียวก็ได้ นะอัศวินดาบอาจจะมีใครสักคนที่ คนคนนั้นก็ยังพัวพันอยู่มันกลายเป็น จะ ไม่ใช่แค่สามเศร้านะจะเป็นสี่เศร้าแล้วละมั้งคะอ่าตอนนี้วิบากกรรมคนรักของชาวราศีพิจิกอาจจะไปเจอปัญหา อยู่นะคะในสิ่งที่ตัวเองเลือกกับ กับมันไม่ใช่อ่ะนะตอนนี้เขาก็ก็กำลังเจ็บปวดเหมือนกันกับสิ่งที่เขาเลือกไป อาจารย์มองเขากำลังคิดทบทวนเหตุการณ์อยู่มีโอกาสที่จะ กลับมาหาคนพิจิกก็ค่อนข้างสูงนะคะถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เรามาดูไพ่ความสัมพันธ์นะคะว่า ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยความสัมพันธ์ต่อไปมันจะเป็นยังไงนะคะระหว่างชาวพิจิกกับคนรักที่เหมือนกำลังจะ ได้คิดจากอาการแบบตาบอดในความรักอยู่นะอ่าดูนะเขาจะตาสว่างหรือยังล่ะ อืม เขาจะตาสว่างหรือยังแล้วชาวพิจิกที่เหมือน คิดว่าตัวเองอยู่ด้วยตัวเองได้เนี่ยจะทำยังไงนะคะ สามเหรียญ Lover เก้าเหรียญขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็ราชาดาบนะ อืมถามว่าตาสว่าง หรือยังอาจารย์ก็มองว่ามันยังแหละ ถ้าขึ้นไพ่อย่างเงี้ยนะ Lover กับสามเหรียญมันก็ยังเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงปัญหาของ ความลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของ การเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเรื่องของ โลกิยะนะคะเขายังไม่ปล่อยวางอ่ะ เขายังไป ติดในรูปรสกลิ่นเสียงนะ ในความที่มันแปลกใหม่ที่เข้ามาเร้าใจเขาอยู่ นะคะเพราะฉะนั้น ก็เหมือนอาจจะมองว่าใช่คนนั้นเขาก็อาจจะมีปัญหาว่า มีพันธะเก่าหรืออะไรอยู่ก็แล้วเหมือนเหมือนคนของพิจิกก็รู้นะแต่ก็ยังถอนออกถอนใจออกมาตอนนี้ไม่ได้นะเออนะคะเพราะฉะนั้นไพ่เก้าเหรียญกับราชาดาบเนี่ย เก้าเหรียญก็ยังเป็นสื่อของชาวพิจิกเองนั่นแหละค่ะที่ยังมีความรู้สึก เหงาเศร้าอยู่ลึกๆแต่ก็มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น อ่านะคะมีความรู้สึกว่าเริ่มอยู่ได้ไงคะไพ่ใบนี้อ่าเริ่มอยู่ได้เริ่มที่จะคิดว่าตัวเองสามารถที่จะหาเงินหา ความสุขใส่ตัวได้ในด้านอื่นนะคะไม่จำเป็นเขาเรียกว่า อดข้าวดอกนะเจ้าชีวาวายไม่ตายหรอกเพราะอดเสน่หาอืมมันจะเข้าทำนองนี้แหละค่ะนะตอนนี้ชาวพิจิกนะเพราะนั้นราชาดาบเนี่ยก็จะเป็นคนรักของพิจิก ที่ยัง อ่าเขาเรียกว่า ยังบ้าพลังในเรื่องพวกนั้นอยู่อ่าทั้งๆที่ส่วนลึกๆนะไพ่ใบนี้ อาจารย์มองเขาก็ยังห่วงและคิดถึงคุณ แต่ด้วยเขาที่เป็นคนหนึ่งนะอีโก้สูงไพ่ใบนี้นะจะไม่ค่อยแสดง ความรู้สึกว่าตัวเองผิดต่อหน้าชาวพิจิกนะ ลึกๆตัวเองสำนึกผิดแต่ก็จะไม่ยอมรับในความผิดนั้นก็ได้นะคะต้อง ต้องเจอในสภาวะ เขาเรียกว่าไม่ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตากันแล้วกันนะคะแล้วเมื่อถึงเวลาจนอับจริงๆนั่นแหละค่ะ อาจารย์ว่า return กลับมานะไพ่อย่างเงี้ยรอดูไปก่อนนะคะน่าจะเป็น หนังม้วนต่อไปแน่นอนนะคะถ้าเป็นอย่างนี้นะคะโอเคนะคะอาจารย์ขอจบคำ พยากรณ์ไว้แค่นี้ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมใครที่เข้ามาใหม่นะคะอาจารย์ขอกำลังใจด้วยนะคะฝากกด subscribe ติดตามนะคะและอ่า เอฟ ซี เก่าทุกท่านอาจารย์ก็ขอขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงนะคะที่ยังน่ารักและติดตามอาจารย์ตลอดนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ